สวัสดีครับอยู่ยามตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า และ สี่ร้อยสี่สิบ นั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูภารกิจที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า ก่อนนะครับ ภารกิจที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า ครับใช้คิชชูนะครับเล่นแบบโซโล่นะครับคิชชูคนเดียวเลย แล้วก็เจอกับกองกำลังซอมบี้หลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มใหญ่ของซอมบี้นะครับโจมตีในช่วงสุดท้ายนั่นเอง เป็นภารกิจโซโล่นั่นเองนะครับ เราเอาคิชชูไปลุยเลยโอ้โหสามนาทีครับถ่วงเวลาให้ได้ แล้วเราจะสู้เขาได้หรือไม่มาลองดูกัน ถ้าเราสั่งคิชูเข้าบ้านก็จะไม่มี Castle อาชิดอนออกมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องยิงให้ไวครับ มีเป็น dead dead boss มาด้วยนะ โอ้โห ถ้าภารกิจนี้เล่นเป็นเสกซอมบี้นี่สนุกมากเลยนะเนี่ย ถ้ามัวแต่ฆ่า dead boss แบบนี้นี่น่าจะลำบาก ฆ่า dead เลยดีกว่าครับ มันก็ฆ่าไม่ได้อะเนาะ เพราะว่า dead boss มันขวาง ถ้าเป็นคิชู skin คนป่านี่ก็จะยิงได้ไวกว่านี้ แล้วก็ได้ damage มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เล่นแบบนี้ไปก่อนก็ได้ ตายเป็นหนึ่งครับ ยัดหน้า ต้องยิงสองดอกเลยเหรอถึงจะตาย ดอกเดียวได้ไหมไม่ได้ครับ โอ้โหมาแล้วครับ เป็นผีพุ่งครับ ยังไงก็ต้องยิงสองดอก ยิงสองดอกนี่คือตายแน่ๆครับ เพราะว่าเข้าหัวเนาะ บางทีก็ไม่ค่อยเข้าหัวเท่าไหร่ด้วย มาทำไม มันจะมีบางตัวที่ตายเนาะ แบบทีเดียวทีเดียวตายอะไรเงี้ย แต่ก็มีหลายๆตัวที่แบบว่าไม่ได้ตายไม่ตายนะครับ เฮ้ยมันจะเกินไปแล้ว มากันเยอะเกินครับ ไปทางนี้ดีกว่า อยู่อย่างนี้ก็ได้นะครับ ให้เขาออกห่างจากบ้านเรามากที่สุดแล้วกันนะ เราจะโดนตีบ้างก็ไม่เป็นไร อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ มีความรู้สึกว่าก็ยิงทีเดียวตายนี่ ใช่ไหม ไม่ได้ฮะ hitbox มันแปลกๆนะครับ ไปไหนแล้วพี่ตายซะ ถ้าเรายิงกลับหลังแบบนี้จะทีเดียวตายไหม ไม่ตาย เออไม่ตายก็ไม่เป็นไรยิงสองทีก็ได้นะครับ เพราะยังไงคิชูก็ยิงแรงอยู่แล้ว แต่มันเสียเวลาเนาะ บางทีก็ตายบางทีก็ไม่ตายนะครับ อยู่ที่ระยะด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู ไม่แฮะ มันแล้วแต่ตัวนะครับ ไม่เป็นไรสองดอกก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาค่อยๆยิงไป แต่บ้านเราก็เกือบแตกแล้วนะ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทผีพวกนี้เด็ดขาด โอเค ฝั่งนู้นหมดยังเนี่ย น่าจะหมดแล้ว ภารกิจนี้จบแค่นี้ใช่ไหมโอ้โหเต็มๆครับ ไม่มีผีมาแล้วนะ งั้นไอ้นี่ก็คือตัวสุดท้าย โชะหมดแล้วโอเคโอ้นึกว่าจะยากนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะสามนาทีสามสิบเจ็ดวินะครับ ยากตรงช่วงแรกที่ dead boss บุกเข้ามาเอง ต่อไปก็ สี่ร้อยสี่สิบ เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลา ภารกิจที่ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ เจอกับกองกำลังซอสวาสเปียตอนและใจแอนนะครับ เจอกับบอสใหญ่ด้วยนะ แล้วก็เล่นแบบ deathmatch สร้างได้ทันทีนะครับ control unit ได้ทุกรูปแบบยกเว้นสเปียตอนและคนยักษ์ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร หรือเปล่า เล่นแบบ deathmatch สร้างได้ทันที งั้นเราก็ไป โอ้โห ตั้งรับการบุกนี่นา งั้นก็เป็น stick war เก็บแร่ไปก่อนนะครับ พี่อาร์มก็แน่นอนว่าอาจจะต้องใช้เป็นนักธนูนะ เพราะว่าจะต้องเจอกับ final boss ใช่ไหม เราจะจุกแล้วธนูยิงนะครับ มากันแล้วครับ อย่าขวางการเก็บแร่ของเราเราไม่ยอม ขนาดเราไม่ได้อัพมาสู้เขายังวิ่งตามเราไม่ทันเหรอใช่ไหมเฮ้ยเราวิ่งฉีกนิดนึงนะครับเออโอเคโอเคโอเคจริงๆถ้าเกิดเราเอาเป็นจอมเวทล้นๆนี่ก็น่าจะดีนะแต่ไม่เป็นไรเป็นนักธนูก็ได้นะครับถ้าแพ้ค่อยเป็นจอมเวทก็ได้เฮ้ยจริงนะเนี่ยพี่อาร์มวิ่งเร็วกว่าเขาพอสมควรเลยนะ อันนี้เนี่ยพี่อาร์มขอบอกเลยว่าอย่านะครับอย่าให้เขาหลุด มาตีเราได้นะครับไม่งั้นเราทีเดียวตายแล้วเนี่ยพวกเนี้ยการฟันของเขาไม่ได้ฟันแค่ทีเดียวคนเดียวแต่ก็ฟันทีละหลายคนนะครับอาชิดอนบุกมาบุกเลย มาโจมตีซะก็เป็นสัปดาห์นี้ก็เป็นภารกิจตั้งรับการบุกเนาะกลุ่มของเมกาซอสบาทมาโอ้โห อย่าโดนเรานะโอ้โหเกือบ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  เมกาซอสบาทมาก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรต้องพยายามให้เขาโดนโจมตีจากข้างหลังอะไรเงี้ย เอออะไรแบบเนี้ยครับ พี่อาร์มว่าไม่น่ายากแล้วล่ะ ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินก็น่าจะชนะในภารกิจนี้ได้นะครับคิดว่านะ เราก็ม้วนไปเรื่อยๆครับ ใช้การจู้ของร้อยเป็นประโยชน์ครับเราวิ่งเร็วกว่าเขานิดนึง นิดนึงจริงๆนะ ในขณะที่อาชิดอนเราก็ยิงต่อไปเรื่อยๆแม้แต่สเปียตอนที่วิ่งเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่กลัวนะครับไม่กลัวไหมแต่กลัวนิดนึงกลัวนิดนึงก็ได้พี่อย่าไปหาโอ้โหมันไปกวนอาชิดอนเราเราไม่ต้องการให้เขากวนอาชิดอนเรานะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปตามเขากลับมา เราจะตามเขากลับมาครับอย่าทำเพื่อนเราครับนั่นแหละครับตามเขากลับมาแล้วเราก็วิ่งกลับไปเหมือนเดิมครับ โอ้โหอัพมาสู้ดีไหมเนี่ยพี่เขาก็มากันเยอะเหลือเกินวิ่งย้อนครับย้อนสอนโอเค มามานี่มานี่ตามมาหาเราโอ้โหเพียบเลยเมกาสเปียตอนก็มาอีกจะเมกาอะไรนักหนาครับโอ้โหมากันตัวอย่างใหญ่ วิ่งบนลงล่างแบบนี้ แล้วก็ขึ้นบนครับ เออยิงเข้าไปจะตายเมื่อไหร่ครับ จะตายกี่โมงครับฝั่งนู้น แล้วมีตัวเป็นตัวเมกามาด้วยนะโอ้โหคนยักษ์ หนีได้โอเค โอ้โหยักษ์สองเอาไงกับชีวิตเนี่ยโอ้โหโดนไปแล้วครับ โอ้โหหายครับดึงเขากลับมาให้ได้ครับอย่าให้เขายุ่งอะไรกับบ้านเรา โอ้โห final boss มาอีกอือหือ griffon ครับเอาอะไรไปสู้เขาครับแบบนี้มีกองกำลังเสริมมาช่วยเราหรือเปล่า ไม่มีครับเพราะว่าเราไม่ได้อัพอะไรมาเลย โอ้โห อาจจะไม่ถึงกับต้องใช้ skin นะครับแต่ว่าอัพมาสู้ดีกว่าอัพมาสู้ก็จะสบายใจนะอ่าประมาณนี้นะครับอาชิดอนแล้วก็คนเก็บแร่แล้วเราก็อัพมงกุฎป้อมมาด้วยนะครับเราก็จะได้เงินพิเศษจากป้อมนิดๆหน่อยๆมันก็เหมือนกับว่าเราแบบว่ามีคนเก็บแร่เพิ่มอีกคนนึงเลยนะ ผลลัพธ์มันประมาณนั้นเลยนะครับ มามามาโฟกัสครับโฟกัส พยายามยิงหัวมันไม่ค่อยโดนหัวเท่าไหร่ แถมยังตายไปอีก โอ้โหตายสอง เป็นการเล่นที่แย่มากเข้าหัว หันกลับมายิง นั่นแหละ แล้วเราลาด แล้วเราลาดโอเค ต้องประมาณนี้ ค่อยๆเล่นครับมันไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรขนาดนั้นแล้วอัพมาเต็มมาสู้แบบนี้เนี่ยมันต้องสู้ได้ครับหันกลับไปยิงแล้วเข้าบ้านนั่นแหละมันก็จะมีคนเก็บแร่ตายไปบ้างสองคนนะครับ เราก็สร้างมาชดเชย ตายไปเยี่ยมทีนี้ก็จะเป็นอาชิดอนเอ้ยสเปียตอนใช่ไหมสเปียตอนเราก็จะใช้เป็น ซอสวาดนะครับในการจูกนะครับมาหาเราเนี่ย ไม่มาหาใช่ไหมตายระดมยิงระดมยิงขนาดนี้ยังไม่ค่อยจะลดเลยนะพลังเขานะครับ รวบครับรวบตึงทำไมเราไม่ใช้จอมเวทครับ ทั้งทางที่เงินไวแล้วครับแต่ก็ยังไม่ใช้จอมเวทให้มันหันหลังครับโอ้โหไม่หันหลังแม่มันจะไม่หันหลัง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  ไม่หันหลังใช่ไหมสองร้อยสิบหก ยังไงก็ต้องหันหลังครับเพราะว่าเราเดี๋ยวเราก็จุกแล้วเขาล่อเขาอย่างนี้ Castle อาชิดอนเราก็ยิงแรงด้วยนะโอเคโอ้โหตัว Mega มาครับรวบให้เขาอยู่ใกล้ๆกันที่สุดเดี๋ยวกองกำลังเราก็มายิงหน้าเขาโอเคตายไปก่อนซอสวาดที่แหลมๆไปก็จะตายนะครับจริงๆเราปล่อยให้ unit บางตัวมันแหลมออกออกไปก็ได้นะอย่างนั้นนะเออ แต่อย่าแหลมดีกว่าครับคนยักษ์คนยักษ์แหลมครับคนยักษ์แหลมครับตายแน่คนยักษ์คนนั้น ไม่รอด นักธนูเราจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ damage เราก็จะมากขึ้นเรื่อยๆตามนักธนูนั่นเอง ถึงแม้ว่าซอสวาดเขาจะไปกวนพวกเราบ้างนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร จริงๆเราปล่อยให้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  หลุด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 จุกหลุดจุกถอยกลับบ้านให้หมด มานี่มานี่มานี่มาหาเรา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 อย่าทำเพื่อนเรา โอเคโอเคโอเคล่อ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 ให้กลับมาทางนี้เลยครับโอเคมายาวๆครับออกมาตั้งรับหน้าบ้านครับเพื่อที่จะเก็บแร่แล้วก็ฟาร์มนักธนูใหม่ครับ ไม่โดนเราหรอก วิ่งสวนกันไปแบบนี้ สวนกันไปสวนกันมา ได้เวลาสั่งโจมตี ฝั่งนู้นนี่มีแต่ตัว tank Mega Spearton นี่มันโคตรแทงเลยนะแทงดีมากเราต้องพยายามไม่โดนหรอกกระทืบพื้นไม่ต้องกลัวครับมานี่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 ถ้าเราลงล่างมากเกินไปครับ บอสใหญ่จะไปหาเพื่อนเรา บอสใหญ่มาทางนี้ โอ้โหตีเรา กระเด้งกระดอนเลยทีเดียว กระทืบพื้นไม่กลัว ทุบพื้นก็ไม่กลัวไม่กลัวอะไรเลย ยังไงก็ต้องเหลือตังไว้สักร้อยยี่สิบห้านะครับเพื่อที่จะสร้างเอ่อ เผื่อจะต้องสร้างซอสวาดตัวนี้ใหม่นะครับ พี่อาร์มว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ตายตัวพี่อาร์มเนี่ย โอเคใครตายครับคนยักษ์โอเคเมกาสเปียตอนก็เริ่มตายไปบ้าง โอเคมาหาเรานี่ พอเขาเริ่มจะไปตีเพื่อนเรานะครับเราก็ พยายามสั่งเพื่อนเรากลับบ้านแล้วก็ดึงเขากลับมาแบบนี้ ไปละบอสใหญ่ไปละ ตายเยี่ยมทีนี้ก็ลูกกระจอกทั้งหลายกว่าจะชนะได้ต้องอัพมาสู้เลยอ่ะโอเคเมกาสเปียเมกาสเปียตอนตายไปอีกหนึ่งครับ แล้วก็สเปียตอนธรรมดาก็ตายไปอีกหนึ่ง เรายืนได้ไหมเนี่ยยืนรับการโจมตีได้ไหม ได้ครับเพราะเขาจะตายไวขึ้นนะเพราะว่าเขาเปิดโล่นะครับโอ้โหตายเรียงตัวโอเคต้องอัพมาสู้อ่ะ พี่ก็ตึงเกินไง โอเคสี่ร้อยสี่สิบจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นภารกิจที่เออต้องจุกเก่งหน่อยนะโอเคครับผมและนี่ก็คือ Stick War Legacy ภารกิจที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า และ สี่ร้อยสี่สิบ สำหรับวันนี้พี่อังเซเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วไว้โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ